สวัสดีค่ะ คุณพิทยาเหลี่ยมเฮงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเสือ โรงเรียนวัดหนองเสือตั้งอยู่ที่หมู่เก้าตำบลบางศาลาอำเภอท่าม่วงจังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนวัดหนองเสือของเรา มีนโยบายที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ เพราะว่าสืบเนื่องมาจาก ในช่วงสถานการณ์โควิด เออเด็กของเราประสบปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ทางโรงเรียนจึงมุ่งที่จะแก้ปัญหาตั้งแต่ในระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ทุกๆคนคณะครูทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจเพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว โดยใช้นวัตกรรม คุณครูเป็นผู้สร้างนวัตกรรมเกิดขึ้นมาอย่างหลากหลายเพื่อที่จะแก้ปัญหา ให้กับนักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องของการอ่านออกการไม่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน นะคะ ซึ่งคุณครูธีระแสงสิริเป็นคนหนึ่งที่ คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาโดยใช้ Coding Puck นะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ เชิญคุณครูธีระ อธิบายในเรื่องของนวัตกรรม Coding Puck ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมครูธีระแสงสิรินะครับโรงเรียนวัดหนองเสือครับรับหน้าที่สอนวิชาวิทยาการคำนวณโรงเรียนวัดหนองเสือตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่ง ประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับหลังจากได้รับนโยบายของท่านผู้อำนวยการมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้นำนโยบายเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ดำเนินการออกแบบ แผนการสอนนะเพื่อที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมนะครับสำหรับกระบวนการในการให้เกิดนวัตกรรมนะครับก็คือนำมาจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนครับโดยใช้วิชาของโดยใช้วิธีการของ coding นะครับวิชาคำนวณนะครับซึ่งให้นักเรียนกำหนดปัญหา สร้างปัญหากับนักเรียนแล้วให้นักเรียนหาวิธีการแก้ไขนะครับกระบวนการในการแก้ไขเนี่ยก็จะใช้กระบวนการตั้งแต่การวิเคราะห์การ ออกแบบพัฒนาแล้วก็การนำไปใช้แล้วก็ไปถึงการปรับปรุงนะครับแล้วก็วิเคราะห์ผลประเมินผลนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้นะครับนักเรียนจะต้องเป็นคนดำเนินการนะครับผ่านกิจกรรมในการเรียนรู้ในชั่วโมงนะครับโดยการวิเคราะห์เนื้อหาเนี่ย เราเอาเนื้อหาเนี่ยกำหนดเนื้อหาเป็นปัญหาให้กับนักเรียนนะครับหลังจากเราวิเคราะห์เนื้อหาแล้วเนี่ย เราก็ได้มีการวิเคราะห์นักเรียนแต่ละคนรายบุคคลนะครับโดยผ่านกระบวนการของพหุปัญญานะครับโดยกระบวนการของของพหุปัญญาเนี่ยจะทำให้เราทราบได้ว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีความถนัดมีความสนใจในด้านไหนนะครับแล้วเราก็นำนักเรียนที่มีความถนัดความสนใจที่แตกต่างกันมาจัดกลุ่มนะครับนักเรียนที่ถนัดทางด้าน วิชาศิลปะก็อาจจะดูแลในเรื่องของการออกแบบโปรแกรมไปนะครับนักเรียนที่ถนัดเรื่องของภาษาไทยก็ไปดูแลเรื่องของ ตัวเนื้อหารายของโปรแกรมนะครับส่วนนักเรียนที่ถนัดเรื่องของการคำนวณนะครับก็มาดูเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับจากการใช้ การแบ่งกลุ่มหรือใช้ภูมิปัญญาเราก็จะทำให้นักเรียนสามารถที่จะสร้างสรรค์งานของตัวเองได้นะครับโดย เมื่อนักเรียนสร้างสรรค์งานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จัดเวทีให้นักเรียนนำผลงานเนี่ยออกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมาผลเอามาโชว์ให้เพื่อนดูแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์ร่วมกันวิพากษ์นะครับผลงานของแต่ละคนนะครับหลังจากนั้นก็ร่วมกันสรุปเป็นชิ้นงานนะครับโดยกระบวนการทั้งหมดนะครับ ก็จะจัดขึ้นในส่วนของวิชาหนึ่งวิชานะครับโดยเอากำหนดเนื้อหาของมันนะครับซึ่ง เราก็ออกมาได้เป็นโปรแกรมในการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนนะครับซึ่งโปรแกรมนี้มีข้อดีก็คือสามารถที่จะเซฟเป็นไฟล์แล้วก็นำขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อไปให้กับนักเรียนคนอื่นสามารถที่จะใช้ได้นะครับเป็นแบบออนไลน์นะครับจากกระบวนการทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะใช้กระบวนการในการแก้ไขปัญหานะครับออกแบบพัฒนาโปรแกรมนะครับแล้วก็ได้นำมาสู่การพัฒนาโปรแกรมการอ่านไม่ออกเขียนได้ของโรงเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ